รัฐบาลตระหนักในปัญหาของพี่น้องประชาชนในชนบท ที่ประสบกับปัญหาความยากจน ไร้คุณภาพชีวิต และความมั่นคงทางเศรษฐกิจ อีกขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพ รัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำของสังคม จึงได้กำหนดนโยบายและแผนงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืน ด้วยโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ โดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย รับผิดชอบดำเนินโครงการ บ้านมะขามค่อม หมู่ที่ 9 ตำบลยางซ้าย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย เป็นหนึ่งในชุมชนเป้าหมายที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนกู้ยืมประกอบอาชีพ เพิ่มรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ มุ่งเป้าหมายครัวเรือนยากจนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปท.
ผมนายอำไพ ผู้ม่วง เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 บ้านมะขามค่อม ตำบลยางซ้าย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ประชากรของผมนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 190 กว่าหลังคาเรือน ก็ยากจนทั้งหมดแหละ เพราะว่า รายได้ไม่ค่อยมีกัน
การดำเนินโครงการยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ โดยร่วมกันคัดเลือกตัวแทนในชุมชนจำนวน 7-9 คน เป็นคณะกรรมการบริหารกองทุน กขคจ หมู่บ้าน เพื่อบริหารจัดการเงินกองทุน โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเป็นฝ่ายส่งเสริม สนับสนุน ติดตาม ตรวจสอบ ร่วมกับคณะกรรมการบริหารกองทุน กขคจ หมู่บ้าน ให้เกิดประสิทธิภาพ บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย แก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนได้สำเร็จอย่างยั่งยืน
ไม่ใช่ท่านอย่างเดียว มีบ่อเลี้ยงปลา นี่ก็เลี้ยงปลา ก็ได้เงินสนับสนุนจาก กขคจ ค่ะ
ก็ได้พึ่งบารมีของไอ้เงิน กขคจ บ้างนะครับ ก็แก้ปัญหาความยากจนได้
ที่เปิดร้านซ่อมอยู่มันก็ขาดทุนทรัพย์อะเนาะ ก็เลยไปขอยืมเงิน กสคจ พอได้เงินมามันพอมีทุนมีอะไรมันก็ดีขึ้น
เงิน กขคจ นะถึงมันจะไม่มากแต่ก็มีคุณค่า ซื้อเท่าที่เรามีแล้วก็เรามาเสริมเติมแต่งอาชีพอย่างอื่นอีกนะ ขอบคุณโครงการนี้มากๆ เลยครับ
ก่อนปี 44 นะครับ ก็หมู่บ้านผมนะครับ ตกเกณฑ์ จวท กันทั้งหมดแหละ ปัจจุบันนะครับ ก็เหลืออยู่สี่ครอบครัว จะช่วยกันต่อไปให้สำเร็จนะครับ